สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องครับมื้อนี้นะครับจ่าภูมิ สิพามาเบิ่งของแปลกครับนี่ครับเป็นว่า หมากจองครับพี่น้อง เป็นพืชหายากครับ เป็นพืชเฉพาะถิ่นครับพี่น้องนะครับ ส่วนหลายที่พบพ้ออยู่ทาง นะครับทางลาวครับพี่น้อง หรือว่าเขตแดนลาวครับนี่ครับ เพิ่นบอกว่า ให้เฮา เอามาแช่น้ำครับ แล้วก็มันก็สิแตกออกนะครับ เป็นคล้ายๆครับ เฉาก๊วยครับพี่น้องเดี๋ยวสิมาทดลองให้เบิ่งครับ นี่ครับเฮาก็ ตักน้ำมาแก้วหนึ่งครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลองเอาแช่เบิ่งครับว่า มันสิเป็นจังไดครับ ของแปลกครับ เอา เป็นว่าโดนเตะครับพี่น้องเดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับว่าสิเป็นจังไดครับ นะครับพี่น้อง
สามหน่วย
นี่ครับกำลังพุ่งออกครับ จากเงยหน่อยๆครับ นี่ครับจากเงยซ้ำนี้ครับนี่ นี่
หัวหน้าหัวเขาบอก อ่านขึ้นเหรอ
นี่ครับ
อ่านขึ้น
นี่ครับกำลังแตกออกแตกออกครับพี่น้อง
รีวิวบ่
แม่นครับผม <laughs> ของแปลกครับไม่ค่อยเห็นจักเทือนะครับของหายากครับนี่อ๋อมันกันนะสิเป็นยังไงครับ <laughs> ครับ จังไดจังสิมีผู้ใดกล้ากินน้อยนี่
เกือบร้อยสี่โลเลยครับลุง
ครับนี่ครับพ่อเสียน้ำเรียบร้อยครับพี่น้องเขาก็มาลองกินเบิ่งครับอันนี้เป็นรสชาติจังไงครับ เปิ้นหมากจองครับส่วนหลายจะอยู่ทางลาวครับ ลองกินเบิ่งกันมันเป็นยังไงรสชาติ
ซื้อแล้วกับตกไปปรุง
เป็นจืดๆแต่ว่ามันมันหอมหอมคล้ายๆลูกเกดครับ เดี๋ยวลองอีกคำหนึ่งครับพี่น้อง <laughs> เดี๋ยวครับ คล้ายลูกเกดพี่น้องแต่ว่ามันเนี่ยมันบวมขึ้นนะครับเพิ่นว่าเอาไปก้อย ไปก้อยก็ได้เอาไปของหวานก็ได้เนาะ นะครับ ครับพี่น้องของแปลกครับ ครับผม